ไปดูอีกสักหนึ่งหุ้นนั่นคือ MAGURO
ครับ
อันนี้ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังนะฮะปัจจุบันก็มีอยู่หลายสาขา
ฮะ
ล่าสุดทางคุณจักรกฤษสายสมบูรณ์กรรมการบริหารและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท MAGURO กรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือตัวย่อหลักทรัพย์ก็ตรงๆคือ MAGURO ก็เปิดเผยนะครับว่าบริษัทเองตั้งเป้าแผนการงานในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะผลักดันยอดขายให้เติบโตไม่ต่ำกว่าระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับยอดขายของทั้งปีปีนี้ โดยจะมีการเปิดตัวร้านอาหารแบรนด์ใหม่อย่างน้อย สอง แบรนด์ ก็จะแบ่งเป็นแบรนด์ของกลุ่ม MAGURO เอง หนึ่ง สาขาและอีก หนึ่ง แบรนด์ยังไม่ได้สรุปชัดเจนนะครับ ซึ่งการเปิดตัวแบรนด์ใหม่เข้ามาเสริมพอร์ตมากขึ้น ก็จะช่วยทำให้อนาคตอันใกล้นั้นบริษัทจะมีอัตรากำไรขั้นต้น สูงขึ้นเกินกว่าระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามแผนกลยุทธ์ที่วางเอาไว้ ฟากคุณเอกกฤษแสงเสรีดำรง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ MAGURO ก็เปิดเผยเช่นกันนะครับ ว่าบริษัทมีการฉีกแนวการขยายอาณาจักร ร้านอาหารกลุ่ม MAGURO จากเดิมที่จะเน้นร้านอาหารญี่ปุ่นและเกาหลี ด้วยการเปิดแบรนด์ใหม่แบรนด์ที่ ห้า ภายใต้ชื่อคุคุ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ล่าสุดของปีนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารรูปแบบ all day dining สไตล์ตะวันตก โดยจะประเดิมนะครับที่ The Flavor Hood ประดิษฐ์มนูธรรม รวมถึงมีกำหนดเปิดให้บริการวันแรกเนี่ยวันนี้ด้วยนะฮะ ต้อนรับวันคริสต์มาสเลย ทั้งนี้จะมีการเจาะกลุ่มลูกค้าผู้ที่ชื่นชอบการรับประทานอาหารแบบ all day dining นะครับ ที่มาพร้อมกับการเสิร์ฟอาหารตั้งแต่เช้ากลางวันและเย็น โดยจะรองรับลูกค้าระดับพรีเมียมและ premium mass โดยเริ่มเปิดบริการอาหารเช้าและเครื่องดื่มต่างๆ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้า และบริการอาหารหลักตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงไปจนถึง สี่ทุ่ม
อืม
สำหรับภาพรวมทั้งปีนี้นะครับ ทาง MAGURO ก็มีการขยายสาขาและเพิ่มแบรนด์ใหม่ๆเข้ามา เพื่อให้ครอบคลุมลูกค้าทุก segment โดยได้มีการเติมเต็ม Ecosystem ของกลุ่มให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ก็ส่งผลทำให้ปีนี้เองบริษัทสามารถที่จะขยายร้านเกินเป้าหมาย ภายใต้ ห้า แบรนด์ แล้วก็คาดว่าจะช่วยสนับสนุนยอดขายให้เติบโตได้ที่ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
อืมนะครับแม่
ย้ำอีกครั้งร้านอาหารนี่ลดหย่อนได้ใช่ไหม
ลดหย่อนได้ครับนะ
แล้ว MAGURO อาจจะไม่ได้อยู่ใน list ที่นักวิเคราะห์ประเมินว่าจะได้รับอานิสงส์
อ่าครับ
นะ แต่ดูแล้วเนี่ยทั้งในแง่ของการขยายแบรนด์
ใช่
นะฮะ ขยายสาขาในการให้บริการ
ครับ
ก็น่าจะดึงดูดลูกค้าได้มากพอสมควรนะ แล้วก็ด้วยมาตรการกระตุ้นตรงนี้เอง
ครับ
ไตรมาสแรกน่าจะเป็นไตรมาสที่น่าสนใจนะสำหรับ MAGURO
อ่า ใช่เพราะว่าเป็นไตรมาสที่หลายๆอย่างคือเรื่องของตัวร้านใหม่นะที่เปิดวันนี้ด้วยอันนี้ก็จะเข้ามาในไตรมาสแรกแบบเต็มไตรมาสด้วยแต่ถ้าไปดูในแง่ของราคาหุ้นก็ถือว่ามีการขยับฐานขึ้นมาเรื่อยๆนะแม้ว่าอาจจะมีแรงขายเข้ามาเป็นบางช่วงแต่ว่าพอขายเอ่อพอขึ้นปุ๊บก็มีแรงขายเข้ามาแต่ว่ากลับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็
อืม
ล่าสุดเนี่ยครับก็เริ่มขยับฐานใหม่อีกแล้วนะฮะหลังจากที่ลงไปหลุด ยี่สิบ บาทตัวนี้ก็กลับมาที่ ยี่สิบ บาทได้อีกครั้งหนึ่งก็น่าสนใจฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยขึ้นไปถึงระดับประมาณสัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม บาทนะฮะสำหรับหุ้น
อืม
MAGURO นะครับและที่สำคัญคือในเชิงของปัจจัยพื้นฐานอย่างที่ว่าไว้นะฮะเติบโตปีหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญอัตรากำไรสุทธินะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับนะฮะ อันนี้น่าติดตามดูนะครับ
อ่ะโอเคก็ ประมาณนี้สำหรับ MAGURO ราคาหุ้นนี่ถือว่า perform ได้ดีนะตั้งแต่เข้า
อืม
ไอ พี โอ มาเนี่ย
โอ้โหครับ
ก็ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะฮะอย่างต่อเนื่องดู Market Cap ขณะนี้ สองพันหกร้อย ล้าน
อืม
ไม่ธรรมดานะ
อ่า
พี อี ratio สามสิบสี่จุดหนึ่ง เท่า
ครับ
ดูผิวๆนี่อาจจะสูงนะฮะแต่ด้วยอัตราการเติบโตของรายได้ที่ระดับ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
เอ่อ พี อี to growth ratio ก็อยู่ประมาณสักหนึ่งเท่าเศษๆเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะก็ถ้าดูในส่วนของ พี อี จี ประกอบไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าตัว พี อี ที่ สามสิบสี่ เท่าอาจจะไม่ได้สูงนักขณะที่ตัวอัตราส่วนราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีนะฮะต่อหุ้นก็คือ พี บี วี ratio สี่จุดหนึ่งเก้า เท่านะฮะอันนี้ก็คงจะเป็น เรื่องของการขยายสาขานะฮะที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่มันก็จะเป็นลักษณะของการเช่าที่
อ่า อ่าใช่เช่าที่
นะฮะนั่นเองก็เลยทำให้ตัวสินทรัพย์เนี่ยค่อนข้างจะไลท์นะ
อืมอืมอืม
สำหรับสำหรับตัวของ MAGURO
ครับ
โอเคถือว่าเป็นหนึ่งหุ้นที่น่าจับตามอง